นี่ครับกบของเขาครับกบเรียบร้อยครับ ลงหม้อก่อน เดี๋ยวเขาจะผัดให้มันหอมๆครับ แล้วก็ ปิดฝาให้มันอยู่ใต้น้ำครับใต้พิภพใต้บาดาลครับใต้บาดาลกบใต้บาดาล กี่คือ สวัสดีครับป้ามนะครับครัวเมืองรถม้าครับทุกคน เดี๋ยวนี้บ้านเฮาอากาศเริ่มเย็นแล้วครับตั้งเหนือบ้านเฮาครับ ผมก็เลย ไปจัดเมนูนี่มาครับผมไปซื้อนี่มาเพื่อนๆ กบครับผม กบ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 นี่ ดอก กบครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเนี่ยกบใต้น้ำครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเมนูของเขากบใต้น้ำครับผม นี่ครับทุกคนกบของเขาครับแต่ ยังคือตัวยังไงเพื่อนๆพอเทียบฝ่ามือกับตัวกบแล้วดู ใกล้เคียงกันเลยนะนี่ นี่ครับวันนี้กบใต้น้ำครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ บัดก่อนแมงวัน กบใต้น้ำครับทุกคน นี่ทุกคนเครื่องของเขาครับนี่จะไข่ หากหอมป้อมนี่หอมแดง ข่าพริกหอมขาวนี่ปอกเรียบร้อยใบมะกรูดขมิ้น พริกไทยเม็ดแล้วก็นี่ครับ เครื่องแกนหอมป้อมบาแลบดีปียังอยู่ในนี้ครับเครื่องตำน้ำพริกของเมืองเมืองบ้านเฮาครับนี่ นี่ปอกหอมแดงรอครับ รอหมูมากันหมูบรรยากาศยังเข้ามาแต่ครับ นี่ครับตำคาไปครับทุกคนแล้วก็ เอาเครื่องเขาครับใส่ไปเลย หมดเลย แกนหอมป้อมมันมีบัตแลบบัตแควนดีปีอยู่ในนี้หมดครับ นี่ ทีเดียวเลยอ๋อ หอมแดง ไปเรื่องหอมขาวนะขมิ้น
นี่ครับ หอมขาว
เดี๋ยวพริกทีหลัง ตามเลย นี่พอครัวจำเป็นครับ พอครัวรัก <laughs> ไปอยากการยังเข้ามาเด้อ พอครัวจำเป็นก่อน
เดี๋ยวขอยเอาหลานนะ
นี่ทุกคน หากหอมป้อม ใส่เข้าไปครับผมแล้วก็ตำต่อครับ
นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ต่อไปครับใส่พริกเลยครับผม อันนี้สูตรนี้เขาจะเร่งรัดครับเพราะว่าเขาจะเอาไปคั่วแล้วครับ อันนี้เอาแบบไวๆเลยครับ มือเหลียงอีซี่นะเดี๋ยวนี้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ กกมันก่อนครับเป็นก้อมๆครับผม นี่ครับน้ำพริกลงหม้อเลยครับผัดให้หอมครับผม เชฟมอดของเขาครับน้องมอดของเขามอดฉายาครับ มอดเมียนไหน นี่ครับกบของเขาครับกกเรียบร้อยครับ ลงหม้อก่อน เดี๋ยวเขาจะผัดให้มันหอมๆครับ แล้วก็ ปิดฝาให้มันอยู่ใต้น้ำครับใต้พิภพใต้บาดาลครับใต้บาดาลกบใต้บาดาล กี่คือ เอาใส่เลยน้องพี่
พยานมา
ผลครับผม
โคเลโคเล
ไปไวโคเลโคเล คนครับ คนกบครับ น้ำพริกให้มันหอมๆครับ คน เกลือลงไปก่อนครับ ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยครับผม ผงปรุงรสครับ ยี่ห้องูเปา ผงนัวใส่หลายแสบหลายครับ แล้วก็ตามรางโคงเขาครับสว่าเอาละมอดปิดฝา เริ่มจะปิดฝา นี่ นี่ครับ กบใต้พิภพใต้บาดาลนี่ครับรอสามน้ำครับผมเดี๋ยวป้ากันครับ นี่ครับ เริ่มฟองออกแล้วเปลี่ยนน้ำครับโอ้โห คนกำคนกำ เดี๋ยวน้ำสองก็ใส่ใบมะกรูดหรอครับ
น้ำสามเออ
น้ำสามก็เอาตักขาอุ้ยพอแล้วครับผม ควันควันควัน เอาพอขาอุ้ยมันกำ โอ้ดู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  คือยังคือยังคือยังคือขาอุ้ยกบ กลกำกลกำกันปิดก้นหม้อครับผม เดี๋ยวลุงเนไปเอาน้ำอยู่ครับ มาโอเค
โอ้
เอาครับ นี่แล้วก็รอเดือนกำครับทุกคน นี่ทุกคนอ่ะเนาะเริ่มมีฟองละ อู้ฮอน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 โอเคเปลี่ยนน้ำครับผมไป เอาน้ำมาเอาน้ำมา ไปเอาน้ำใส่น้ำมาปุ่นนะโอ้ยพอตัวอย่างเบิ่มละหมอนี่ โกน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  หมดไอ้หยุ่ม หยุ่มใบมะกรูดมาใส่เด้อ
มาทำร้ายให้มันตกนั่นหรอ ตอนเนาะ
อ่าใบมะกรูดครับนั่นไงโหระพานะ หอมมากเพื่อนๆหมดเลย
หอม ว่า
นี่ครับ ใบมะกรูดกับโหระพาเพิ่มความหอมครับผม
คุณปะ
ไม่ต้องกลนปิดวันนี้มา น้ำมา นี่ครับน้ำสามครับผมเดี๋ยวมันล้อมรอบเดี๋ยวได้กินแล้วครับ นี่ทุกคน น้ำสามเดือนแล้วครับไปเปลี่ยนเลย พอแล้วกันแล้วแล้วกันหมดเอาออกนะน้อง ไปไปตักเลยครับ
อะไรอะไร
เชฟหมอดนะครับตักเลยน้อง
ป้าครับป้า
ดอกโอ้ โหขาอุ้ย กกซีเลยครับตัวนึงนี่
สองหกสี่ครับ
ปาดโถ เชฟหมอดของเขา ตัวกกซีปัดโถ
สุดยอดครับ
นี่ทุกคน ใส่ผักไผ่ไปเลยครับ กบใต้น้ำครับผม อันไหนขาอุ้ยอันไหนขาอุ้ยนี่ครับขาอุ้ย เพื่อน เป่าวัดอ่อนแน่นอนโอ้เลย
ต้นละเดือน ไม่เอาละ
โอ้
นี่กันนะใช่ครับ
นี่ทุกคน
ใช่บอกว่า สามกัน อ๋อจัดไงกี่
ล้ำนั่นนะเพื่อนๆกบใต้น้ำครับมากินข้าวตอนด้วยกันครับทุกคนก็ พักไป เพราะ
เล็ก
นี่ทุกคน มากินด้วยกันครับกบใต้น้ำครับผม เออหมอนี่มือแม่นเนาะ ไม่เข้าเนื้อไง ขาอุ้ยขาอุ้ย ขอกินแน่นๆเลยครับ
มีเอ็มกอนได้ด้วย
เรื่องนี่เหลือนี่กัน
หมอดหมอดไงขาอุ้ยแหละ
ครับผม
นี่กินกับข้าวผัดซื้อข้าวผัดมา
ล้ำเต้นนะ
นี่นี่คนกบเนี่ยว่าเลยกบสี กบตัวนึง
นี่ครับเป็นการก็ต้องได้รู้กันครับ
ยังโหด
เนี่ยครับก็ต้องประการรู้กัน วางไว้ไหนนี่
เอามุมเลย
ทำหรอ
ข้าวนึ่งแหละ
ล้ำได้นะครับ
กับลูกโดดเลยนะ
แน่นอนงานนี่
<laughs> นี่เล่นลูกโดดนะครับ เน็ต
ลำแต่ มุกหน่อยครับ
นี่
เจ้าของขาอุ้ยอยู่ด้วยไป มุกฟรี
อันนี้
จางก็จางก็เติมน้ำปลาได้นะ
ไงเนาะ
นี่ครับโอ้โหเต็มถ้วยเต็มถ้วย วันนี้ผมได้เป็นพ่อครัวครับวันนี้วันนี้ไปทำงาน ลูกโดดด้วย เน็ตแหละ
ล้ำแต่นะพี่น้อง
นี่ครับโอ้โหขาวเลยเนาะเจมส์เนาะ ใหญ่ๆเลยเนาะ
การเล่นหนู น้อย
น้องเจมส์มาครับ กับลูกโดดเนาะ
ครับครับ ล้ำได้นะครับ
นี่ครับทุกคนกินข้าวตอนได้ครับบรรยากาศวันนี้ครับ หน้าหนาวแต่สีฝนจะตกครับ เมนูของเราวันนี้คือ กบ ใต้บาดาล กบใต้น้ำนะครับผม นี่ครับทุกคนแหมเมนูแล้วครับ วันนี้ครับ กบใต้น้ำครับผมจะได้กับคน จะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวไปกินข้าวครับกับทีมงานครับผมรับบ้านมาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมครับ